การนำเข้าและก็ส่งออกของสปป.ลาวประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ บรรลุอยู่ที่ 1,025 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีมูลค่าการส่งออกประมาณ 429 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าการนำเข้า 595 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และขาดดุลการค้าประมาณ 166 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าที่ส่งออก 10 อันดับแรกได้แก่โปแตส 55 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กระดาษและสินค้าที่ทำจากกระดาษ 42 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แร่ทองคำ 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แร่เหล็ก 31 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทองผสม ทองแท่ง 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยื่อไม้และเศษกระดาษ 23 ล้านดอลลาร์สหรัฐ น้ำตาล 23 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เครื่องนุ่มห่ม 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เครื่องดื่ม น้ำดื่ม น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรองเท้า 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 5 ประเทศที่ส่งออกอันดับแรกครับก็คือจีน 196 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนาม 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทย 48 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฮ่องกง 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสหรัฐอเมริกา 11 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าที่นำเข้า 10 อันดับแรกครับก็คือดีเซล 65 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ชิ้นส่วนอะไหล่รถ 56 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พาหนะทางบก 49 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อุปกรณ์จักรกล 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เหล็กและสินค้าที่ทำจากเหล็ก เหล็กกล้า 38 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยื่อไม้และเศษกระดาษ 34 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ 24 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าที่ทำจากพลาสติก 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เบนซิน 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปุ๋ย 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประเทศที่นำเข้า 5 อันดับครับก็คือ ไทย จีน เวียดนาม สหรัฐอเมริกา และเกาหลีใต้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์